กล่องสุ่มอาหารทะเลราคาพันต้นๆจาก Shopee จะโดนแกงหรือเปล่านะ จะมีอะไรด้านในบ้าง กุ้งเทมปุระ กุ้งมังกร กุ้ง lobster มาเปิดดูกันเลยทุกคน <gasps> โห ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ตามนี้เลยจ้า วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับทุกคนเป็นกล่องสุ่มอาหารทะเลนะครับทุกคนคือช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบว่าอินกับกล่องสุ่มมากแบบสุ่มนู่นสุ่มนี่สุ่มนั่น มันก็เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่สำหรับเราว่าเฮ้ยมันมีกล่องสุ่มอาหารทะเลอยู่เว้ยทุกคนคือวันนั้นอะฟานไปเจอใน Shopee นะครับเดี๋ยวขอเปิดก่อนแล้วกันขอยังไม่บอกชื่อร้านหรือว่าทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะขอเปิดดูก่อนว่าเฮ้ยมันจะโดนแกงหรือเปล่าเพราะว่ามีเพื่อนบางคนก็บอกว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีความแบบว่ามีกุ้งเน่าหรือเปล่ามีปลาหมึกเน่าๆใส่ในนี้มันก็ไม่ไหวป่ะทุกคนใช่ไหมดูซิว่ามันจะแบบว่าเป็นยังไงด้านในนะโอเคทุกคนมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับทุกคนก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปยังกดก่อนเลยจ้าถ้าดูทางเพจก็กดติดตามได้เลยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ฟาอันนะครับสามารถพูดคุยกับฟาอันได้ใน IG เนาะฟาอัลสุดติ่งตามนี้เลยจ้าโอเคมาเริ่มแกะกันเลยตื่นเต้นอ่ะ เท่าที่ดูนะทุกคนแบบแพ็คมาดีมากแล้วก็ใช้เวลาแค่1วันในการส่งนะครับทุกคนคือสมมุติว่าเราสั่งวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้เนี่ยก็คือถึงแล้วเป็นการส่งแบบว่าเก็บอุณหภูมินะครับทุกคนรถสีฟ้าๆมาส่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของอะไรฟาอันขอเริ่มแกะจากฝั่งฟาอันก่อนเลย ตื่นเต้นอ่ะจะคุ้มไหมเนี่ย การแกะก็จะแบบทุลักทุเลนิดนึงทุกคนคือเขาแบบแพ็คมาดีมากๆอ่ะ กันแล้วทุกคนเดี๋ยวขอด้านหน้านิดนึง เอาแล้วนะทุกคน โอ้ โอเคคือคนอื่นแกะก็อาจจะดีกว่านี้นะครับทุกคนอันนี้ฟานแกะก็จะแบบนิดนึง เฮ้ย เจอแต่น้ำแข็ง <laughs> ทุกคนเห็นไหมอ่ะเนี่ยดูโห ทุกคนโหไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะมันงงกับตัวเองเพราะว่ามันมองไม่เห็นว่าแบบมันอะไรบ้างข้างในอะไรเงี้ยมันเจอแต่น้ำแข็งอะทุกคนทีนี้ก็ขอเบิกถาดที่ใส่จ้ะเอาเป็นอันแรกก่อนเลยนะ1 2 3อะไรอ่ะเฮ้ยคือ ทุกคนมันคืออะไรอ่ะปูเหรอไม่ใช่ปูหอยอะไรอ่ะดูดิหอยอะไรอ่ะ
หอยเป็นสีเสียลาย
แล้วแบบว่ากระดองหนาๆไม่รู้อะทุกคนใครรู้ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเป็นหอยอะไรนะครับอ่ะเก็บอันนึงแล้วก็อันนี้ อ๋ออันนี้แบบอะไรวะ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่เราจะเจอกันตามร้านบุฟเฟ่ร้านชาบูอะไรอย่างนี้เนาะโหเยอะนะวางแบบแน่นเลย เฮ้ย เฮ้ย กุ้งมังกร
กี่สีกุ้งมังกรมีกี่สี
นับเหรอ <laughs> กุ้งมังกร7สีปะนี่ทุกคนดูดิเฮ้ยเอาจริงปะทั้งชีวิตนี้ไม่เคยกินกุ้งแบบนี้แล้วก็ไม่เคยเจอกุ้งแบบนี้เลยนี่คือแบบว่าครั้งแรกเลยอ่ะทุกคนโหไม่ต้องเปิดต่อได้ไหมรู้สึกว่าอันนี้อันเดียวก็คุ้ม <laughs> เพราะว่าไม่เคยกินกันทุกคนแล้วแบบโอ้ยใหญ่มากดูดิเทียบกับหน้าฟาอันดูดิใหญ่กว่าหน้าฟาอันอีกอ่ะนี่อะไรกัน
เออ
อ๋ออันนี้เฮ้ยนี่คือปลาหมึกหนึ่งตัวเหรอมึงมันเป็นปลาหมึกแต่ว่าเหมือนหนวดมันไม่มีแล้วอ่ะเขาเอาแบบหัวออกหรือเปล่าน่าจะแบบนั้นเนาะเนี่ยทุกคนให้ดูเป็นปลาหมึกแบบนี้เลยเท่าหน้าฟ้าเลยนะอันนี้
อืม
ปลาหมึกเท่าหน้าเนี่ยก็ หอยอีกแล้วจ้า ต่อไป โหน้ำแข็ง อ๋ออันนี้ก็จะเป็นกุ้งไซส์ปกติที่เราแบบกินกันนะครับทุกคนแต่ก็ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่อยู่นะครับใหญ่อยู่แปลว่า <laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะฮะนี่ทุกคนแล้วก็กุ้งแม่น้ำนะครับทุกคนนี่ก็ถือว่าคือไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปอ่ะแล้วก็อ๋อ oh my gosh
กุ้งทะเล
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งทะเลเนาะกุ้งทะเลนะครับทุกคนแล้วก็อะไรอีก <gasps> โห ปู4ตัวทุกคนอันนี้ปูเลยอ่ะเอาเปิดให้ดูเลยแล้วกัน อ๋อขาหักข้างนึง <laughs> ทุกคนมันคือปูแบบปูอ่ะปูแบบปูปูไปเลย เดี๋ยวนะอันนี้ขอแกะสุดอันนี้คือล้างมือแล้วนะครับทุกคน โอ้ยเอาจริงอยู่ได้เป็นอาทิตย์อ่ะเนี่ยไงอ่ะเอายังไงก่อนพศ เท่าหน้าอีกแล้วจ้ะ
ปลาอะไรเขาเรียก
ปลา
ปรากฏว่าฉันน่ารัก
เฮ้ยปลากระพงเหรอนี่
เออ
ทุกคนดูนะครับเอาเย็นขอวางก่อนมีอีกไหมวะเดี๋ยวนะขอแบบคุยเผื่อมีอะไรอีกแต่ดูมันไม่น่าจะมีแล้วนะคือปกติถ้ามีมันจะเห็นไงจะเห็นว่าแบบว่าเป็นสีสีหรือถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยอินเสิร์ตหรือว่าถ่ายคลิปเพิ่มแล้วกันนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวฟานจะมาเรียงให้ทุกคนดูแบบให้ทุกคนเห็นชัดๆเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะปลากระพง1ปุ๊บตรงนี้แล้วก็ปูตรงนี้นะครับเอาออกอย่างละตัวนะอ่ะโอ้ยคิดเมนูแล้วใช่ไหมตอนนี้ในหัวคือแบบว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะตอนนี้คือเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นกุ้งทะเลนะครับ
หรือไม่มีแล้ว
นี่กุ้งทะเลเยอะจริงจ้าเยอะแบบ เยอะแบบจ้ะแล้วก็อันนี้กุ้ง ตื้อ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 อ๋อทุกคนอย่าเพิ่งออกจากคลิปนี้ไปไหนเดี๋ยวจะมีตอนทำแบบกินให้ดูด้วยนะครับทุกคนบางส่วนเนาะแล้วก็อันนี้หอยหวานนะครับแต่ชอบความแบบกระดองมันมากเลยมันแบบน่ารักดีเห็นไหมก็อันนี้เป็นหอยแมลงภู่เนาะนี่หอยแมลงภู่จะบอกว่าเคยแบบไปเก็บด้วยที่ปัตตานีมีอยู่ไม่ใช่ตรงอะไรว่าบางปูตอนนั้นอะไปขึ้นเรือบรรยากาศในการเก็บอะคือมันต้องไปเก็บตามไม้ใช่ไหมทุกคนที่แบบว่าเกาะอยู่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะใช้อันเดียวกันนะคิดว่าถ้าไม่ใช่ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะทุกคนอันนี้อุ้ยหอยมันมีความสีลายแบบ สวยอะอันนี้คือเห็นเนื้อหอยด้านในแล้วอะ <laughs> สีมันแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าน่ากินอยู่นะแต่แบบนะ เนี่ย นะทุกคนมีอะไรอีกเดี๋ยวนะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่ปลาหมึกหรือเปล่าเดี๋ยวเอาไงดีแกะเลยไหมกรรไกรคัตเตอร์เลยเนาะ โอ้ปลาหมึกมีอ๋อไม่แน่ใจว่าหมึกอะไรแต่ว่าใหญ่แบบเนี่ยตาหมึกยังอยู่เลยอ่ะตาของหมึกยังอยู่เลยอ่ะทุกคนแล้วนี่หนวดเนี่ยให้ดูหนวดหมึกโอ้ยสุดจริงอ่ะอุ้ยอุ้ย
มันเยอะ
ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์แล้วนะคลิปนี้ลงทุนมากอันนี้ต้องแกะนะฮะมันคือไฮไลท์เด็ดของวันนี้เลยโอ้ยเธอน่ากินจังเลย ไอ้เจ้า หมึก
กุ้ง
<laughs> โอ้ยจะร้องไห้แล้วอ่ะไม่เคยกินอะไรอย่างนี้อ่ะ โอ้โห อ่ะนับเลยนะว่ามีกี่อย่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 อย่างปลากระพงปูปลาหมึกนะครับแล้วก็กุ้งมังกร7สีแล้วก็กุ้งทะเลกุ้งแม่น้ำแล้วก็หอยอีก3ชนิดทุกคนในราคาพันต้นๆใช่ไหมเดี๋ยวพิกัดเนี่ยเดี๋ยววันให้ท้ายคลิปแล้วกันเท่าที่ดูตอนนี้คือมันรู้สึกว่าคุ้มนะครับทุกคนแต่ว่าในเรื่องความสดความอร่อยเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอใน part ที่ว่าเราทำกินกันเลยทุกคนเข้าสู่ช่วง ยั่วน้ำลายสอคิดเอง <laughs> โอเคทุกคนเจอกัน อ่ะโอเคนะครับทุกคนอันนี้จะบอกว่าอันให้ทีมงานไปเนี่ยล้างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดูดิ แบบพร้อมกินนะฮะจริงๆก็ไม่ทั้งหมดหรอกนะถ้าให้ทำหมดเลยเนี่ยน่าจะกินกันไม่หมดอันนี้คือลงทุนจัดเตาย่างมาใหม่เลยนะครับทุกคนจาก Shopee นะครับจะบอกว่าแค่299 บาทเองอ่ะทุกคนเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเตานี้นะครับเดี๋ยวฟาอันใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะเตามันจะมาเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนเราก็ใส่น้ำด้านในก่อนด้านล่างด้านล่างไม่ใช่ด้านในเดี๋ยวขออนุญาต โอเคแล้วเราก็ปิดตั้งแบบนี้เลยอันนี้ก็คือพร้อมย่างแล้วนะครับทีนี้มาเปิดกัน เตา299ถือว่าถูกมากมันเปิดได้ทั้งหมด6ระดับนะครับ เรามาเริ่มกันที่ไฮไลท์ของเรากันเลยดีกว่านะครับมาทุกคนตื่นเต้นนะก็คือวางได้เลยใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวค่อยพลิก
ร้อนยังก่อน
ร้อนแล้วร้อนแล้วมือหน้ากูเนี่ยร้อนเลยตอนนี้แหละโอเค เฮ้ย อย่างอื่นเลยแล้วกันเนาะมันจะได้แบบข้างๆเอาเป็นหอยนะครับตัวนี้ก็วาง ทุกคนเดี๋ยวเรามาพลิกกุ้งมังกรกันเลยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มัน เริ่มแดงแบบว่าได้ที่แล้วประเด็นคือไม่มีที่คีบนะทุกคนบาเละบาเละอุ้ยมันได้ที่แล้วอะ โอ้ย the best อย่างนี้เลยแล้วก็พลิกนะครับ โอ้ที่สุดนะต้องให้นะ the best นะ คืออยากจะแบบว่าอยากจะดึงมือทุกคนออกมาจากกล้องให้แบบอยู่ด้วยกันตอนนี้อ่ะเอาจริงไม่คิดว่าแบบมันจะได้ขนาดนี้พันกว่าบาทอ่ะทุกคนกล่องสุ่มแต่เหมือนไม่สุ่มจริงๆคือแบบเมื่อกี้นั่งคุยกับเพื่อนเลยมึงมันสุ่มจริงปะวะแบบคืออะถ้าสุ่มใช่ไหมมันก็จะแบบว่าอะอย่างนั้นเราก็กุ้งมังกรอันนึงปูอันนึงถ้าได้กุ้งมังกรก็อาจจะไม่ได้ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันได้มาทุกอย่างเลยอ่ะทุกคน
ได้เหมือน
The best อะ ตอนนี้ก็คือยืนยันกับทุกคนได้แล้วแหละว่าท้ายคลิปเดี๋ยวฟาอันทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันใครที่แบบว่าอยากจะไปสั่งซื้อนะเพราะว่าคิดแล้วแหละว่ามันคุ้มจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวในเรื่องของความอร่อยเนี่ยเดี๋ยวขอแบบดูตอนท้ายตอนกินแล้วกันนะทุกคน ทุกคนตอนนี้สิ่งที่ได้ที่เร็วที่สุดนะครับนั่นก็คือหอยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมหอยกันก่อนเลยว่าแบบว่ามันจะสุกมันจะดีอะไรหรือเปล่านะอันนี้ต้องขอบคุณอภินันทนาการน้ำจิ้มจากเพื่อนของเรานะทุกคนจะบอกว่าเด็ดจริงเมื่อกี้กินแล้วลองชิมดูแล้วอันนี้คือทำเองนะทุกคนเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดตามท้องตลาดทุกคนก็น่าจะรู้เนาะมันจะเหมือนไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ นี่จ้ะหอยแมลงภู่อันแรกนี่ทุกคนก็จะได้ นี่นะครับทีนี้เราก็ราดน้ำจิ้มเข้าไปเลยซีฟู้ดของเราก็จะกิน บิสมิลลาห์ สดมากจริงโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับกุ้งมังกร7สีของเรานะครับทุกคนจะบอกว่าพอมันสุกอ่ะทุกคนดูดิ7สีหายไปแล้วก็จะเป็นแดงอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนแต่จะบอกว่ามันแล้วแต่คนนะทุกคนว่าใครที่แบบอาจจะชอบให้มันแห้งกว่านี้ให้มันสุกมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่เรารู้สึกว่าอยากได้เนื้อที่มันฉ่ำๆหน่อยก็เลยยกเลยนะฮะยังไงล่ะ ยังไงล่ะมันอยู่ในกล่องสุ่มนะนี่ฉันไม่ได้ซื้อเองจ้าโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมตัวนี้กันเลยนะระหว่างนี้เดี๋ยวเราวางปลาหมึกพังๆอันนี้ก็น่าจะยกได้แล้วพวกกุ้งมาเดี๋ยวยกหมดเลยช้อนอีกอันนึงนี่ยกเลยมันโอ้สุดจริงๆอ่ะทุกคนเชื่อเหอะไปซื้อตามจริงๆเฮ้ยร้อนอ่ะร้อนเกิน
ใส่ในนี้ใส่ในนี้ อีเตะเราตัวเชด
เอาปลาหมึกวางก่อนนะนี่ไอ้เต้าปลาหมึกจะแยกส่วนไหมเดี๋ยววางได้เลย
วางอะไรเลย
1 2 3อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการกุ้งมังกรก่อนเลยนะครับทุกคนนี่ทุกคนมาลองกันเลยโอ้เนื้อคือแบบว่าโอ้โห ทุกคนดูอ่ะเดี๋ยวจิ้มเลยนะอันนี้ เอาละนะทุกคน1 2 3บิสมิลลาห์ สวรรค์ไปทางไหน อันนี้ขอปรบมือให้ร้านเลยนะอร่อยมากอันนี้คือเราแอบแบบว่าใส่ชีสนิดนึงเดี๋ยวขอกินกับชีสนิดนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหลไหลหนึ่งสองสาม
กี่คะแนน
100 เต็ม 10
โอ้โห
อยากให้ทุกคนได้ลองสักครั้งในชีวิตจริงๆเราจะบอกว่าตัวกุ้งมังกรอ่ะกินได้แบบว่าทุกส่วนของจริงอ่ะทุกคนเนี่ยขนาดเนื้อน้อยๆแบบนี้ในส่วนที่เป็นน้อยแบบในฟันก็กินได้ ตอนนี้คนตัดต่อเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> คนตัดต่อเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ถอดส่วนหัวออกนิดนึงโอ้ยโอ้ยความฟินอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวแกะออกมาทีเดียวเลยนะโอ้ดูดิดูความแบบโอ้ยโอ้โหโอ้ยแล้วมีมันอีกอ่ะมันที่เป็นตรงหัวสุดมากจริงๆอ่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างทุกคนที่ดูตอนนี้คอมเมนต์มาบอกฟ้าหน่อยว่ารู้สึกยังไงแล้วก็ดูตอนเวลากี่โมงถ้าดูดึกนี่แบบทรมานเลยนะนี่เคยนะทุกคนแบบจะนอนใช่ไหมพอเล่นโทรศัพท์หน่อยดีกว่าเปิดปุ๊บเจอของกินจบจ้ะอ่ะทุกคนปูนะครับทุกคน สดมากอ่ะอันนี้คือเราต้มก่อนเนาะเพื่อให้เนื้อมันมีความแบบว่าเปื่อยๆอ่ะเดี๋ยวใช้ช้อนควักเลยแล้วกัน กินแบบนี้เลย อิ่มอกอิ่มใจวันนี้คือนอนหลับฝันดีแล้วจริงถามหน่อยคุณพี่คนขายได้กำไรบ้างไหมคะ แต่ว่าเราก็ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้มันคือกล่องสุ่มไงเราอาจจะโชคดีที่ได้ครบแบบนี้หรือบางคนก็อาจจะได้แบบอย่างอื่นไปเนาะก็คิดว่าทางร้านเขาก็น่าจะคละให้นะครับทุกคนแต่เรื่องความสดเนี่ยเรารับประกันได้เลยเราคิดว่าน่าจะถึงคิวของน้องหมึกแล้วแหละนะครับอันนี้ทุกคนฟานเพิ่งรู้ว่ามันเป็นหมึกกระดองมันมีกระดองออกมาอย่างนี้ด้วยเห็นไหมโอเคนะครับทุกคนทีนี้ก็มาต่อกันที่ปลาหมึกเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเนื้อแบบว่าคือสุดจริงนะ เนี่ย เนื้อฉ่ำแบบหนึบหนับกำลังดีเลยอะ ได้ยินเสียงไหม มีความเด้งดึงอะ สุด จริง อิ่ม โอเคนะครับทุกคนก็กินกันไปแบบหนึบหนับตอนนี้คือแบบ นะท้องก็จะแบบว่านิดนึงนะครับทุกคนก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่ากล่องสุ่มที่ฟาอันซื้อมาในวันนี้นะครับทุกคนไม่แกงจ้ะแถมแบบ ให้อย่างนี้เลยนะครับก็อย่างที่เพื่อนบอกไปนะครับผมให้คะแนนเนี่ย 1,000 เต็ม 10เลยทุกคนอันนี้คือไม่ได้เวอร์จริงมันแบบเห็นอยู่คาตานะครับทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวฟาอันจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับแล้วก็จะขึ้นร้านให้ตรงนี้นะครับนี่เป็นร้านนี้เลยนะสั่งจากใน shopee ได้เลยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจไป search ก็กดลิงก์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวฟาอันใส่ไว้ให้นะครับหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบ